We used to hide under the covers, staring at each other with careless.
สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ที่ไร่เคียงดอยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในไร่เคียงดอยของเราในค่ำคืนที่ผ่านไปนะครับ เช้านี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่มีความสดใสและมีความเย็นสบายครับเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านไปนี้ ทางไร่ของเราหรือว่าทางบรรยากาศแถวบนดอยเสมอดาวตรงนี้นะครับผมมีลมนะครับที่พัดผ่านถึงเช้านี้ก็เลยมีความรู้สึก บรรยากาศเย็นลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นเช้าที่สดใสมากๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีความรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสบายนะครับเดี๋ยวสักครู่เรามีโอกาสจะ สอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของนักท่องเที่ยวที่มาพักในไร่เคียงดอยของเรานะครับท่านผู้ชม ค่ะไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากอ่างทองครับ
โอ้
มาไกลมาไกล
มาไกลใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณลูกค้าได้มีโอกาส มาเที่ยวจังหวัดน่านครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้วครับผม
มาหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อ
แต่เพิ่งได้ขึ้นมานอนที่ข้างบนนะครับ
อ๋อถือว่ามาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านโดยเฉพาะหรือว่ามาอ่าที่ไหนบ้างครับผม
อ๋อผมขึ้นมาทำงานด้วยครับ แล้วก็ เลยแวะขึ้นมาเที่ยว
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อปกติก็มีโอกาสมาที่ภาคเหนือมาทำงานด้วยใช่ไหมครับผม
ครับมาประจำน่าน
อ๋อเหรอครับยินดีครับผมเอ่อคุณลูกค้ามีอะไรที่จะฝากนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวเชิญมาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราด้วยครับเชิญนิดหน่อยครับผม
อ๋อตอนนี้อากาศกำลังดีครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ บริการดีเยี่ยม เชิญ พี่ๆน้องทุก คนมาลองสัมผัสบรรยากาศดู
ครับ
วันนี้อาจจะไม่มีหมอกแต่เดี๋ยวอีกสองสามวันคงมีหมอกแล้วล่ะ ครับ
ครับผมเมื่อคืนนี้มีลมนะครับเนาะเพราะลมก็พัดหมอกไปด้วยครับต้องขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าครับ
มีเหรอครับเมื่อคืนลมแรง ครับ
คุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพค่ะ
ครับวิธีการเดินทางมาที่นี่เดินเดินทางมายังไงครับ
เอ่อ ก็นั่งรถไฟนะคะมาลงที่เด่นชัยแล้วต่อจากรถจากเด่นชัยก็คือนั่งรถตู้มาลงที่น่าน ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับในการเดินทางยุ่งยากไหมครับ
ก็สะดวกดีค่ะ ไม่ไม่ยุ่งยาก
เป็นการท่องเที่ยวแบบ backpack ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มาเช่ารถตู้เออเช่ารถตู้แท็กซี่อะค่ะอ่ามาที่นี่
อ๋อ เป็นเช่าจากแท็กซี่จากจังหวัดน่านมาเลยใช่ไหมฮะ
จาก ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาขับให้
อ๋อจริง อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขารถแบบเป็นรถฟอร์ดมาไอ้รถแบบรถเหมือนกระบะนิดนึงอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ผมแล้วนะครับอ่าวันนี้ก็จะกลับวิธีการก็
ก็เหมือนเดิมค่ะก็คือเจ้าหน้าที่เขาเออคนที่ขับรถอะค่ะน้องที่ขับรถอะค่ะเขาอยู่ตรงข้างนอกค่ะเดี๋ยวเขาวิ่งเข้ามาข้างรับข้างใน
นั่งรถเหมือนเดิม อ๋อ
นัดเขาไว้เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วทริปนี้ที่มาจังหวัดน่านนะครับตั้งใจมากี่วันครับ
เออมาทั้งหมดสามวันค่ะมาตั้งแต่วัน วันพุธแล้วค่ะ มาตั้งแต่วันพุธแล้ววันนี้จะกลับ นั่งรถไฟกลับเหมือนเดิม ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วนะครับถือว่าการเที่ยวลักษณะอย่างนี้ถือว่ามันยุ่งยากไหมครับผม
อืมไม่ยุ่งยากค่ะก็ ก็ดีหน่อยแต่ว่ามันจะเหนื่อยในการเดินทางนิดนึงเพราะว่าต้องมีการขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอ่ะแบบไม่คุ้นเคยเพราะว่าเขามันจะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะโค้งไปโค้งมาเยอะอือหือ
อืมถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครับที่มาจังหวัดน่านลักษณะอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะมาครั้งแรก
ครับมีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆบ้างครับที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยว
อืมก็มาที่เนี่ยก็จะอากาศจะดีจะก็ได้เห็นเอ่อหุบเขาภูเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เห็นหมอกเห็นธรรมชาติอะค่ะเหมือนเป็นทะเลเลยเพราะว่านั่งดูเออนอนเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนอยู่ได้ยินเสียงคลื่นเหมือนคลื่นทะเลแต่มันเป็นคลื่นของลม ค่ะ
อ๋อครับ
อือฮึ
แล้วตอนเช้านี้ขึ้นไปดูที่ดอยเสมอดาวมายังครับ
ยังค่ะ
อ๋อเหรอครับผม
ก็คงไม่ได้คงไม่ได้ไปแล้วเพราะมันสายแล้วอะค่ะ
มันสายแล้วเนาะ
ใช่
ครับผมอ่ามีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวบ้างครับเชิญนิดหนึ่งครับ
อ่าก็ก็อยากให้มาเที่ยวชมที่นี่นะคะคือบรรยากาศดีอากาศดี อากาศเย็นสบายค่ะคือไม่ได้หนาวมาก ค่ะแล้วก็การเดินทางก็สามารถมาได้หลายทางอันนี้ก็คือเลือกทางเลือกทางหนึ่งคือมารถไฟ ซึ่งมาทางแพร่แล้วก็นั่งรถตู้มาก็ไม่ได้แบบว่าลำบากมาก ค่ะแล้วก็มีการเช่ารถคือสามารถติดต่อเออเช่ารถได้ดีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับ
จ้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถามคุณลูกค้านิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้าไม่ทราบเดินทางมาจากที่ไหนครับ
เอ่อพอดีเดินทางมาจากกรุงเทพครับ
ครับ
เดินมา
ที่นี้ใจมาเที่ยวจังหวัดน่านโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ครับครับ
มาทั้งหมดกี่ท่านดีครับ
มาหกท่านครับมีเป็นเป็นครอบครัวครับเป็นเด็กแล้วก็มีเด็กมีลูกสองคนกับมียายกับป้าแล้วก็ผมกับแฟน
โอ้เป็น family นะครับ
ใช่ครับ
มาเป็นครอบครัวเลย
ครับ
ตั้งใจมาเที่ยวจังหวัดน่านครั้งนี้มากี่วัน
เอ่อผมตั้งใจประมาณ
ที่ไร่เคียงดอยของเราเป็นคืนแรกไหมครับ
นี้พอ อ่า ถ้าได้แค่ใช่ครับคือแรกมาถึงบ่ายสอง ก็โอเคนะ
อืม ครับ
ก็พี่ พี่เจ้าของไร่อ่ะโอเค ท่านท่านแนะนำดี
ครับ ครับผม
อ่า
แล้ววันนี้ก็ตั้งใจที่จะเข้าไปตัวเมืองต่อใช่ไหมครับหรือว่าขึ้นไปที่ไหนต่อครับวันนี้
ก็น่าจะเข้าไปที่ตัวเมืองแล้วก็เที่ยวแถวเมืองไปไหว้พระก่อน นะ แล้วก็ค่อยๆไปที่อื่น แต่อาจจะขึ้นไปเชียงรายด้วยก็ได้
อ๋อครับผมมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆบ้างครับที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวเชิญมาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วก็มาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับเชิญนิดนึง
ครับ อ๋อก็อยากจะให้มามากันเยอะๆนะครับเพราะว่า สถานที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็บรรยากาศ อ่าเรียกว่าอากาศอะกำลังสบายเลยตอนนี้เย็นสบายดีนะครับแล้วก็ โดยโดยการเดินทางมาก็ค่อนข้างจะสบายไม่ถึงว่าอ่ารถไม่ติดมาก มากันได้ได้เรื่อยๆทางก็สวยนะครับขึ้นมา
ครับ ขับสบายสบายใช่ไหมครับ
แล้วตอนเช้าผมเพิ่งไปดูที่ ที่จุดที่พักรถตรงตรงอ่าดอยเคียงดาว
ข้างล่างใช่ไหมครับผมที่ดอยเสมอดาวนะครับ
ใช่ ใช่ดอยเสมอดาวเนี่ย บรรยากาศโอเคเลยนะครับ
ครับ
อาจจะมีหมอกด้วยมีอะไรด้วย
ครับ
แต่ว่าอยากให้มากันเยอะๆนะครับลองมาดูนะครับบรรยากาศกำลังสบายเลยตอนนี้
ครับ ครับต้อง
อาจจะอาจจะต้องจองก่อนนะ <laughs> เพราะว่า
ไงก็ติดต่อมาทางที่เพจไร่เคียงดอยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอเคต้องขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงคุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
พิษณุโลกค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เนาะเป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านโดยเฉพาะหรือว่ามาภาคเหนือด้วยครับ
จังหวัดน่านโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อทริปนี้กี่วันครับ
ทริปนี้ประมาณสามวันแล้วค่ะ
สามวันคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายหรือยังครับที่พักที่ไร่เคียงดอยอ่าสุดท้ายแล้วแล้วก็จะมุฟแล้วเนาะ
ค่ะ คืนสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะจะมูฟกับพิโลกค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ในค่ำคืนที่ผ่านไปที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
เย็นอากาศเย็นสบายมากค่ะ
ครับตอนเช้านี้หมอกไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ค่ะผิดหวังนิดนึง
<laughs> ผิดหวังนิดนึงนะเมื่อคืนมีลมเยอะครับ
ใช่ค่ะ
นะพัดหมอกไปหมดเลย
ค่ะ
ครับมีมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวพิษณุโลกมาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วก็มาเที่ยวดอยเสมอดาวแวะพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับเชิญนิดนึง
ค่ะก็ฝากนะคะที่เที่ยวจังหวัดน่านนี่แบบที่เที่ยวเยอะมากค่ะสามวันนี้ก็ยังไม่พอเลยค่ะ <laughs> ต้องเตรียมทริปไว้เยอะๆนะคะ ก็ ชอบมากเลยค่ะดอยเสมอดาวแบบเราทำงานมาทุกวันพอมาเจออากาศอย่างนี้ก็ ฝากเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะคะออกมาเที่ยวต่างจังหวัดค่ะเชิญชวนค่ะ
ครับนะมา เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ่าจังหวัดแพร่ครับผม
จังหวัดแพร่เนาะจริงๆก็ไม่ใช่คนแพร่ใช่ไหมไปเขยที่เมืองแพร่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเมื่อคืนที่ผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
ดีครับบรรยากาศดีครับผม
ครับแล้วเช้านี้เป็นไงบ้างครับโอเคไหมได้เห็นทะเลหมอกไหมฮะ
ได้เห็นครับผม
ได้เห็นเนาะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วมาทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วก็มีโครงการอ่าอะไรบ้างครับเอาของไปมอบอะไรอย่างนี้อย่างอ่ายังไงครับผม
อืม อ๋อก็จะมีของไปบริจาคครับเป็นพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนให้เด็กที่ด้อยโอกาสครับผม
อ๋อ วันนี้ไปที่อะไรนะครับที่โรงเรียนไหนนะครับ
อ่า
น่านปัญญานุเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อครับที่อำเภอเวียงสาเนาะ
ครับผม
ครับมีอะไรที่จะฝากนักท่องเที่ยวอ่าที่จังหวัดแพร่แล้วก็ที่ภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดอะไรนะครับแนะนำนิดนึง
นครปฐมครับอยู่บางเลนครับ
ครับ ออกบางเลนเนาะ
ครับ
แนะนำมาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราได้บ้างครับเชิญนิดหน่อยครับ
ครับ ครับก็บรรยากาศดีนะครับว่าเรียนเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับอ่าเป็นกันเองดีครับ
ครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับพี่
ครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพค่ะ
จากกรุงเทพทริปนี้เดตั้งใจมาเที่ยวที่จังหวัดน่านโดยเฉพาะหรือว่าไปที่ไหนด้วยครับ
ใช่ค่ะ อ่าตั้งใจมาที่น่านโดยเฉพาะค่ะ
ครับผมทริปนี้กี่วันครับ
ทริปนี้เอ่อสามวันค่ะ
สามวันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คืนที่ผ่านไปเป็นคืนสุดท้ายหรือยังครับที่มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับ
เป็นคืนแรกค่ะ
โอ้คืนแรกด้วย
ใช่ค่ะ
นะต้อง นะขอบคุณด้วยนะครับอ่าคุณลูกค้ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาพักที่นี่ครับเมื่อคืนที่ผ่านไปครับ
อ่า เมื่อวานที่ขึ้นมาตอนแรกเลยก็โอเครู้สึกกับอ่าบรรยากาศที่แบบสบายๆคือใครที่ชอบธรรมชาติอันนี้จุ๋มแนะนำที่นี่เลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็ในส่วนของ อาหารตอนเย็นมาก็จะมีในส่วนของหมูกระทะส้มตำต่างๆนะคะซึ่งซึ่งค่อนข้างโอเคเลยอร่อยด้วยนะคะรสชาติอาหารแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็อ่าเต็นท์หรือต่างๆจะค่อนข้างสะอาดห้องน้ำถึงแม้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แต่ว่าสะอาดค่ะ ที่อาบได้ใช้ได้คือโอเคเลยสำหรับที่นี่นะคะแล้วก็ส่วนกลางคืนส่วนกลางคืนก็ดึกๆเราเห็นดาวซึ่งที่นี่จะปิดไฟประมาณอ่าสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
นะคะกลางคืนออกมาสักประมาณเที่ยงคืนหรือตีสาม ดาวเต็มท้องฟ้าเลยอันนี้ซึ่งซึ่งลูกสาว ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ในกรุงเทพนะคะก็จะเห็นที่นี่ซึ่งค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็สวยงามมาก
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วดาวก็จะเห็นตั้งแต่หัวหัววันสักสามสี่ทุ่มแต่ว่าอ่าเมื่อคืนที่ผ่านไปเป็น ข้างขึ้นนะครับเพราะว่ามีพระจันทร์ก็เลยว่าไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อื ม ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องเห็นตอนดึกแล้วก็ช่วงดึกๆมากๆเนาะใกล้จะสว่างจะเห็นชัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณลูกค้ามีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็เชิญมาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วมาพักที่ไร่เคียงดอยที่ดอยเสมอดาวด้วยนะครับเชิญนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าสำหรับอ่าลูกค้าที่ยังไม่เคยขึ้นทางทางเหนือที่น่านนะคะด้วยความที่ว่าบรรยากาศที่น่านค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากในโดยโดยส่วนตัวนะคะจุ๋มแนะนำที่ที่นี่เลยที่เคียงอ่าเสมอ
ไร่เคียงดอย ไร่เคียงดอย
ไร่เคียงดอยค่ะด้วยความที่ว่าหนึ่งทางที่จะไม่ซับซ้อนมากเกินไปนะคะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่มาที่นี่แล้วก็ความเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
ยังคงความเป็นธรรมชาติแต่ถามว่า อ่า ลำบากไหมไม่ลำบากถือว่าโอเคสบายสบายเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอนเช้ามาก็จะมีหมอก นะคะก็จะมีหมอกอากาศก็จะถ้ามาช่วงนี้นะคะอากาศก็จะเอ่อไม่หนาวมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนตอนเช้าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอาหารการกินก็ไม่ใช่ว่าลำบากหาง่ายเลยนะคะถ้ากลางคืนที่นี่จะมีนะคะช่วงเย็นมีหมูกระทะแต่ถ้าเป็นช่วงเช้า ลงนิดเดียวนะคะก็จะเจอร้านอาหารค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับต้องขอบคุณมากครับคุณลูกค้ามีอะไรก็วันนี้ท่องเที่ยวก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างสนุกนะครับ
ได้
เดินทางก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยังไงฝากที่นี่ด้วยนะคะนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
We couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling that something never leaves. We were like a symphony, played for me.
Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality.
Play for me. Oh, play for me. I sleep right here, the memory of everything we used to be. You play for me.